Woke กูไม่ชอบ Woke I hate it I hate it with passion กูไม่ชอบเลยแหละ การผลักดันความหลากหลาย มันไม่ได้หนักหัวใคร ใช่ แต่สำหรับในวงการเกมอันนี้ไม่มีข้อแก้ตัวแม่งโง่ชิบหาย ถ้าเกิดจะ woke ก็ขอทำเกมให้มันดี เอาแบบเออพี่ Miles Morales ใน Spider-Man ได้ป่ะ ไอเฮียเกมนั้นแม่งดีจนเข้า award ได้อะถ้าเกิดแม่งทำแบบนั้นได้ก็ไม่ว่าอะไรเลย ถึงมันจะโดน award มาสิบครั้ง แต่ไม่ได้โดนเลือกสักครั้ง ก็ไม่เห็นเป็นไรก็ถือว่าได้เข้า award หรือ Baldur's Gate ความหลากหลายคือแม่งเถียงไม่ได้เลยนะเว้ย ตั้งแต่ชายหญิง orc เอเลี่ยนแม้กระทั่งหมี และมีคนเลือกจัดกับหมีเยอะด้วยนะ ถ้านี่ไม่หลากหลายกูไม่รู้จะพูดยังไงละ แต่สิ่งที่กูเห็นในเกม Woke อ่ะ มันมันมันผลักดันจนเกินไปอ่ะ จนแม่งดูดความสนุกของเกมไปเลยอ่ะ ดูอย่างตอนนี้ดิ Concord โอ้โหคนเล่นไม่ต้องพูดถึง เอาให้แตะพันยังไม่ถึงเลย หรือจะดู gameplay ของมันก็ได้ แม่งเหมือน Overwatch แต่ slow life อ่ะ Dustborn ไอเกมนี้แม่งสอนยัน cancel คนเลย กูยังงงอยู่เลยนี่กูเล่นเกมหรือว่ากูเล่น Twitter วะเนี่ย Flintlock กูเล่นเกมนี้ไปแล้วนะเว้ย ถ้าเกิดใครไม่ดูคลิปอ่ะนะ กูยังไม่รู้สึกสนุกกับมันเลย อย่าบอกนะว่า มันไม่ได้ทำมาเพื่อกูเล่นนะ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 
No!
นะก่อนที่จะมีสังคมเกมไหนสักเกมนะเว้ย คนสร้างเกมเขาสร้างมาเพื่อให้ทุกคนเล่น everyone to play everyone to enjoy และคนสร้างเกมทุกคนเขาอยากเห็นตัวเลข และสังคมในเกมของเขานั้นใหญ่ แต่ตัวเลขมันโชว์แล้วอะตอนแรกกูก็สะใจอยู่นะ ไอ้เหี้ย Concord Dustborn มึงสู้ Black Myth Wukong ไม่ได้ว่ะเหี้ยแต่กูก็รู้สึกสงสารในเวลาเดียวกัน เพราะที่แต่ละที่ไม่ว่าจะที่ไหนก็มีคนงานที่มีประสิทธิภาพ และแต่ละที่เขาก็อยากให้เกมของเขาโด่งดังผลักดันให้ค่ายของเขาเป็นค่ายเกมที่ใหญ่ เป็นค่ายเกมที่ยักษ์ใหญ่ที่ใครๆก็จับตามองว่าเกมใหม่ของเขาจะเป็นเกมอะไร แต่ความหวังของเขาก็ถูก
Know your fucking place, trash.
เพราะการโฟกัสกับสิ่งที่เรียกว่าความหลากหลายทางเพศและเชื้อชาติ มันไม่ผิดหรอก มันไม่ผิดหรอก จนตอนนี้แม่งในชีวิตจริงไม่มี แอล จี บี ที จอ แอล เอ ที วี อะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดแล้ว และอีกอย่างความหลากหลายในเกมมันก็มีอยู่แล้วด้วย ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ไม่ต้องถามหรอกว่าอะไรอ่ะ โหมดแต่งตัวไง และแต่ละเกมถ้าเกิดใครมีโหมดแต่งตัวนะไม่ต้องพูดถึงเลย แม่งอยู่ยาวมากกว่าเล่นเกมจริงอีก ไม่มีใครเขาอยากแต่งตัวให้เหมือนตัวเองในชีวิตจริงหรอกเข้าใจไหม โอ้โห แม่งแต่งตัวยันสวย ไปจนถึงแม่งเหี้ยจะจัดก็ยังมี เนี่ยหลากหลายสัสๆเลยเนี่ย แต่ถ้ามึงสวยหรือหล่อเท่อยู่แล้วก็ you do you I guess ถ้าอยากแต่งตัวเหมือนตัวเองอะนะ แล้วมันจะมีใครต้องถามไหมว่าตัวละครที่กูเล่น หรือ เอ็น พี ซี ที่กูคุย เฮ้ย มันเป็นเพศอะไร No one fucking cares No one cares มันไม่มีอะไรเกี่ยวกับ story เลยไอ้สัสหรือในเกมผีอย่างเงี้ยแบบตัวละครหนึ่งถูกฆ่าตายแล้วมึงจะแบบ ไอ้เหี้ยมันโดนฆ่าตายเพราะว่ามันเกย์ พวกมึงมองกูทำไมเนี่ยดูดิแม่งมองกูแปลกๆแล้วเนี่ยไอสัตว์มันไม่มีใครแคร์หรอกถ้ามันไม่สร้าง story วนกับสิ่งนั้นสิ่งเดียวและใครมันจะไปเล่นน่ะ สำหรับกูไม่สนหรอกนะว่ามัน woke หีแต่อะไรช่างมันเถอะแต่อย่างน้อย gameplay ดีเนื้อเรื่องได้มีความ creative มี unique เล่นแล้วสามารถเล่นได้เรื่อยๆไอ้เหี้ยจนตอนนี้ Black Myth Wukong แม่งกลายเป็น The Next Hogwarts Legacy ที่แม่งโดน woke ลุมด่าแต่แม่งเสือกขายดีสัสๆอ่ะแล้วมึงตัดภาพมาที่ Ubisoft ดิ กับสองเกมของเขากับเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ไม่คุ้มราคาด้วยเนี่ยกูอยากถามพวก woke หรือว่าคนที่จะมาอะไรเนี่ยกูถามหน่อยว่ามันเหนื่อยไหม กับการที่แบบว่าต้องมาแสดงความ woke ใส่ Black Myth Wukong ไม่มีความหลากหลายบอกอะไรประมาณนี้พูดไปพูดมาเหมือนจะทำให้คนอื่นเขาไม่อยากเล่นเกมนี้แต่กลายเป็นว่าเกม Black Myth Wukong แม่งเสือกขายดีเหนื่อยไหม เหนื่อยไหม ถ้าอยากถามว่าพวกกูต้องการอะไรอ่ะ We want a good game, good stories, not the D U I pushing agenda bullshit, teaching people how to cancel like you are on Twitter. That's why some company don't want you, because they know it's not worth it and it shows. และถ้าเกิดจะทำเกมนี้อ่ะก็ทำได้นะเว้ยและทุกคนบนโลกก็จะวิจารณ์ให้ แบบไม่เหมือน ไอ จี เอ็น that's for sure และก็ไม่ fake reaction ด้วย กูคิดถึงช่วง สองพันสิบ เลยว่ะ When the game สร้างมาเพื่อความสนุกอ่ะไม่สนเรื่อง agenda เรื่องเหี้ยอะไรเลยสนุก unique ลองคิดดูดิถ้าเกิด Dark Souls หนึ่งเปิดช่วง สองพันยี่สิบสี่อ่ะกูเชื่อเลยแม่งจะมีดราม่ามาเลยหนึ่งตัว ควยแหลก คล้ายๆเหตุผลเดียวกันกับมาเลเนียเลยเฮีย Men strong women's weak แต่งตัวอะไรก็ไม่รู้เฮียอะไรก็ไม่รู้ we are human the fuck are you talking about
Fuck are you talking?
จนตอนนี้กูแม่งกลัวค่ายหนึ่งแล้วอ่ะ Sweet Baby อ่ะแม่งเอ้ยแบบใครรู้นะว่าเกมไหนแม่งเข้าร่วมกับ Sweet Baby นะเว้ย แฟนคลับเกมนั้นนี่แม่งกุมหัวเลยอ่ะแบบ Mortal Kombat เงี้ย Cyrax Sektor ในภาคก่อนมันเป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอวะทำไมตอนนี้เป็นผู้หญิงแล้วอ่ะ คือมันไม่สน story ก่อนๆเลยไอ้ห่าเหมือนแม่งจะทำให้ความหลากหลายอย่างเดียวจนแม่งไม่สน story มันก็ไม่ได้ป่ะถ้าอย่างนั้นไม่เอา Frost ในภาคสิบเอ็ดมาจะไม่ดีกว่าเหรออันนี้ไม่รู้นะว่าใช่ Sweet Baby หรือเปล่าแต่แม่งเอ้ย ไม่ต้องโฟกัสที่อะไรขนาดนั้นก็ได้ให้ตายเถอะนี่มันในเกมนะเว้ยทำไมต้องซีเรียสเรื่อง diversity หรือ inclusion ขนาดนั้นแม่งโคตรปัญญาอ่อนเลยกูบอกตรงจนตอนนี้กูไม่รู้แล้วเนี่ยว่าเกมต่อๆไปมันจะโดนอย่างนี้อีกหรือเปล่ากูไม่รู้ว่าเกมต่อๆไปที่กูอยากจะเห็นอยากจะไอ้นี่มันจะรวมความ woke ผสมในเกมอยู่หรือเปล่ากูก็ไม่รู้จริงๆแต่ถ้าเกิดจะพูดตามตรงเลยนะคนพัฒนาเกมอย่าเพิ่งโฟกัสเรื่องความ woke shit diversity inclusion bullshit อย่าเพิ่งโฟกัสเรื่องนั้นโฟกัสนิดนึงได้จะใส่มาแค่นี้นิดหน่อยเชิญเลยแต่ อย่าใส่มาจนแบบว่าแม่งดูดความสนุกของเกมไปเลยอะไม่ต้องใส่มาเยอะขนาดนั้นก็ได้ปะไอ้เหี้ยใส่มาทั้ง story ทั้ง gameplay ทั้งอะไรประมาณเนี้ยโอ้โห ไอ้เหี้ยจนกูเล่นนี่กูต้องแบบว่ากูต้องใส่ชุด rainbow กูต้องใส่ผ้าพันหัว rainbow ถือ pride flag ไปด้วยเลยเหี้ยเบรอขอร้อง We want a good game, good game, good fucking game. แต่นี่มันในความคิดเห็นของกูนะ แต่ละคนมีความคิดเห็นแตกต่างกันอยู่แล้ว พวกเราให้เกียรติความคิดเห็นของทุกคนอยู่แล้ว คุณจะอยู่ฝั่งไหน เรื่องของคุณเลย พวกเราให้เกียรติทางเลือกของคุณอยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไรก็ช่าง พวกเราให้เกียรติคุณ แต่นี่คือความคิดเห็นของ Woke ในเกมจริง ๆ ในวงการเกม ไม่เกี่ยวอะไรกันในชีวิตจริงเลยนะ ฉะนั้นใครที่จะพิมพ์อะไรคิดให้ดี คิดให้ดีก่อนเด้อ คิดให้ดีก่อนนะ คิดให้ดีก่อน โอเคก็มีอยู่แค่นี้แหละ บาย.